ไปเก็บไว้เถิดนะอย่าทำลาย แต่เมื่อฉันมีเธอและเธอมีฉัน เส้นทางสู่สวรรค์คงจะไม่ไกล ดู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 เธอทำ แต่ทำไมถึงทำกับฉันได้อย่ามา ดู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 เธอทำแต่ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ แต่ทำไมถึงทำกับฉันได้ วันนี้ผมจะเอาเรื่องของการใช้เทคนิคของกีตาร์ฟลาเมงโก้นะครับคือเทคนิคหลักๆที่เขาจะนิยมเอาไปใช้กันนะครับซึ่งมันก็มีอยู่ประมาณ 2-3 เทคนิคนะครับถ้าเรารู้วันนี้เราสามารถที่จะเอาไปเล่น cover กับเพลงที่เราชอบเพลงแนวอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ ได้หมายถึงว่าแค่เราต้องไปเล่นเพลงเหมือนอย่างเดียวในต้นฉบับก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแค่เรา ได้เทคนิคเหล่านี้แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ เทคนิคแรกก็คือ การใช้ลูกสะบัดนิ้วแบบนี้เห็นนะ อันนี้จะ เป็นตัวที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ใช่ไหมถ้าเรารู้ลูกนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของ การเล่นริทึมนะที่เราจะเอาไปใช้ประยุกต์กันได้นะครับ อย่าง อันแรกที่เราจะจำเป็นที่ต้องรู้ใช่ไหมถ้าเราชอบที่จะใช้เทคนิคกีตาร์ฟลาเมงโกอันแรกก็คือลูกสะบัด ปลายนิ้วแบบนี้หรือว่าเรียกว่าลูก rasgueado ใช่ไหม นะ ถ้าเราได้ลูกนี้ ทีนี้พอลูกนี้มันจะไปพ่วงกับการที่เราจะเล่น ริทึมใช่ไหมริทึมก็จะใช้คู่นี้เหมือนกันเดี๋ยวผมค่อยแนะนำวิธีเล่นนะครับ พอเราได้ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้พอริทึมเราก็ใช้ตรงนี้เหมือนเดิมนะนี่แหละพอเราได้เทคนิคเรื่องการ สะบัดนิ้วมือขวาหรือว่าเขาเรียกว่าลูก rasgueado นะครับเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็มาฝึกริทึม โอเค ทีนี้ ลูก rasgueado ใช่ไหมอันนี้ มันยังมีการกรีดนิ้วแบบนี้ นี่ก็เป็นชื่อเดียวกันก็คือ rasgueado เหมือนกันแต่ว่าจะใช้เทคนิคที่แตกต่างกันใช่ไหมอันนี้เราอันแรกเราใช้ลูกสะบัดปลายนิ้วแบบนี้ แต่ว่าอันนี้เรากรีดแบบนี้ เห็นไหม โอเค ทีนี้อีกอันก็คือการใช้นิ้วมือขวาโซโล่ นะ เนี่ยถ้าเราได้3เทคนิคนี้ก็คือโอเคเลยเราสามารถที่จะเอาไปเล่นประยุกต์ไป cover กับเพลงทั่วไปได้นะครับที่เราชอบแบบ finger style นะฮะเห็นไหม สำหรับอันนี้เราใช้เวลาเล่นโซโล่นะเดี๋ยวผมค่อยแนะนำวิธีเล่นช้าๆอันนี้ผมเอามาแนะนำ เทคนิคหลักๆก่อน3เทคนิคนะครับอันนี้ถ้าเราฝึกอันนี้ได้นะ คร่าวๆนะครับ <laughs> มือยังไม่ได้วอร์มมาสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาตัวอย่างให้ดูนะครับพวกเรื่อง lick พวกนี้เราต้อง วอร์มอยู่บ่อยๆนะครับโอเคเราเข้าเรื่องกันเลย เรา ใช้นิ้วที่เราจะเล่นใช่ไหม ที่เราจะ เล่นลูกสะบัดนิ้วแบบนี้ ที่เราจะใช้ก็คือนี้อันแรกเลย สองนิ้วนี้เห็นไหม อันนี้ผมเอาพื้นฐานมาให้ต้นๆเลยนะครับของดีเลยนี่สองนิ้วนี้แล้วก็ หัวแม่มือใช่ไหมทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ยอันเนี้ย เราเริ่มด้วยสองนิ้วแบบนี้ เราฟาดลงแบบนี้ เบาๆแบบนี้เห็นไหม ไอ้วิธีที่เราจะฝึกตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันก็มีแปลกย่อยออกไปอีกก็คือมันจะมีสองแบบคือเราจะฝึกแบบนี้มือเราลอยๆแบบนี้เห็นไหมแล้วเราก็ หรือเราจะแบบนี้ เห็นไหม เราฟาดตรงนี้ปั๊บแล้วก็ลงแบบนี้ จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เราไว้ฝึกนะครับ ทีนี้อีกอันก็คือแบบนี้ หัวแม่มือเนี่ยอันเนี้ยที่จะใช้กันบ่อยสองอย่างที่จะใช้บ่อยก็คืออันนี้ พอเราดีดนิ้วนี้สองนิ้วนี้ มันจะพร้อมกับนิ้วหัวแม่มือเคาะแบบนี้ นะ พร้อมกัน เห็นไหมถ้าเราใส่เสียงคอร์ดเข้าไปก็ เพราะนั้นเวลาเราเล่นแบบเนี้ย เราไม่ต้องกังวลว่าหัวแม่มือมันจะไปโดนกีตาร์ใช่ไหมมันโดนอยู่แล้วของมันในตัวแล้วเราต้องใช้มันเป็นประจำด้วยเห็นไหม โอเคหรือไม่ก็ แบบนี้ ทีนี้ อันนั้นไว้ฝึกย่อยนะทีนี้เรามาเข้าตรงนี้ก่อน เราเริ่มจาก2นิ้วนี้แบบนี้ ลงไปแล้วก็เอาหัวแม่มือเนี่ยลากลงไป โอเคนี่เข้าวิธีฝึกแล้วนะแล้วก็สะกิดขึ้นด้วยหัวแม่มือเหมือนเดิม ปั๊บใช่ไหมแบบนี้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค ลูกฝึกเนี่ย เราเอาไว้แค่ฝึกก่อนใช่ไหมเราพอเรารู้ตรงนี้เราก็ฝึกเรื่อยๆแบบนี้ ลงด้วย2ในนี้แล้วก็นิ้วหัวแม่มือตามลงไปทีนี้ขึ้นด้วยหัวแม่มืออีกทีสะกิดแบบนี้ แล้วเราก็วนลงไปเหมือนเดิมแบบนี้เห็นไหม ทีนี้เคล็ดลับในการฝึกเทคนิคแบบนี้ ก็คือ ต้องให้น้ำหนักแต่ละนิ้วเท่ากันหมดแต่ละโน้ตเท่ากันหมดอันนี้มันมี3ตัวโน้ตใช่ไหมอันนี้2นี้1แล้วก็ หัวแม่มือ2แล้วก็หัวแม่มืออีกที3ทีนี้เล่นไปยาวๆเลยก็ให้เสียงเท่ากันหมดแบบนี้ นะ วนไป ให้เท่ากันเลย พอเราฝึกแบบนี้ไปสักระยะทีนี้เราก็จะฝึกให้เร็วขึ้นเราจะฝึกกับเมทรอนอมก็ได้นะครับ ทีนี้เราต้องการให้เร็วขึ้นใช่ไหมเราก็เหมือนเดิม เห็นไหม ทีนี้พอเร็วขึ้นก็ จากช้าๆแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ โอเค แต่เรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราต้องฝึกตรงนี้ให้ได้ก่อน ทีนี้พอเราจะเล่นแบบนี้ ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่มันต้องเล่นมันต้องหมุนกี่รอบถึงจะได้ที่เราจะต้องเอาไปใช้นะครับสิ่งที่เราต้องฝึกก่อนก็คือลูกแบบนี้ หรือว่าเราจะเริ่มด้วยหัวแม่มือแบบนี้ แล้วก็สองนิ้วนี้ลงไปแล้วก็หัวแม่มือ แล้วก็วนเหมือนเดิม เห็นนะ โอเค ทีนี้ สำหรับ การเล่น rhythm เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับมีเยอะมีอยู่ที่ ผมเล่นที่ผมใช้อยู่ก็คือมีอยู่ประมาณ8เทคนิคในการเล่น rhythm เทคนิคสำหรับใช้แบบเล่น rhythm แต่จะเป็น rhythm แบบรุมบ้าฟลาเมงโกนะครับรุมบ้าฟลาเมงโกก็คือ พวกที่เป็นดนตรีแบบอัตราส่วนแบบ 4-4 อะไรแบบนี้เขาจะเรียกโดยรวมเป็นรุมบ้านะครับโอเคทีนี้ผมเอามาแค่เป็นเทคนิคและส่วนมากผมจะเอามา cover กับเพลงที่ผมชอบมากกว่านะครับ ทีนี้อันนี้ถ้าเราจะเล่น rhythm ใช่ไหม ริทึมนี้จะใช้กันง่ายที่สุดเลยก็คืออันนี้ นะเวลาช้าๆมันจะเป็นแบบนี้ แต่พอเร็วขึ้น นะ โอเค อันเนี้ยวิธีฝึกก็คือเราจะนับถ้าจะให้จำง่ายๆใช่ไหมถ้าเป็นอันนี้แต่สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อน ถ้าเราจะเล่นริทึมลักษณะนี้จริงๆมันมีวิธีทางลัดให้แต่ว่าถ้าเราได้ลูกการใช้แบบนี้เห็นไหมหัวแม่มือ กับนิ้วอะไรเอ่ยนิ้วนาง พร้อมกันนึกออกไหม ทีนี้ลงแบบนี้ เห็นนะ ถ้าเราลงคอร์ด นะ จังหวะที่หนึ่งอันนี้จะใช้ในจังหวะที่หนึ่งทีนี้เวลานิ้วเนี่ยให้นิ้วนางเนี่ยให้มันโดนตรงไหนให้มันโดนตรงที่ปลาย slope ปลายนิ้วเนี่ยมันจะ slope ไปแบบนี้ใช่ไหม มันจะไม่โดนเล็บเราจะไม่กดเล็บลงไปเห็นนะเห็นนะ เนี่ย เราฝึกแบบนี้ได้ ทีนี้เราก็ลงพร้อมกัน หัวแม่มือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นคอร์ดอะไรเพราะฉะนั้นคอร์ดอะไรก็คือ เบสที่เราจะเล่นเนี่ยมันอยู่ในสายไหนถ้าเป็น C ใช่ไหม เบสมันก็อยู่สายที่5เพราะฉะนั้นเราก็แบบนี้เห็นไหม ถ้าเป็นคอร์ด D minor เราต้องใช้เบสสายที่4โอเค อันนี้เป็นจังหวะแรกที่เรา เทคนิคจำเป็นที่เราควรจะรู้นะครับ ทีนี้พอเราประกอบเข้ากับการเล่นจังหวะใช่ไหม อันเนี้ย ถ้าเราไม่ใช้ลูกนี้ เราจะใช้แบบนี้ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายไปเรื่อยๆนะทีนี้เราจะใช้แบบนี้ก็ได้ เห็นไหม ลงด้วย2นิ้วนี้เลย นะ ถ้าเราจะเล่นแบบนี้ นะเดี๋ยวก่อนงงว่าไม่รู้ <laughs> อันนี้เราใช้แบบเนี้ย เมื่อกี้บอกไปเรื่องการใช้หัวแม่มือแล้วใช่ไหมทีนี้ เราจะ มาฝึกตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าที่เราใช้หัวแม่มือแบบนั้นในตอนไหนเรามาฝึกตรงนี้ก่อนตอนนี้ก็คือเราเริ่มจังหวะที่หนึ่ง ด้วย2นิ้วนี้ ใช่ไหม แล้วก็ เราจะนับแบบนี้1 2และ3และ4และ ทันไหม1 2และ3และ4และมันมีแค่นี้นะ1 2 3และ4และ1 2 3และ4และ1และ4และ4และ ตัวนี้ตัวและตัวก่อนที่จะถึงตัวที่4ตัวนี้สับสนตัวนี้ และ4และ เราสามารถที่ฝึกย่อยแบบนี้ และ4และใช่ไหม1 2และ3และ4และแล้วก็ไปห้องถัดไปมันมีอยู่แค่นี้ ถ้าเราจะเล่น เป็นคอร์ดช้าๆถ้าสมมติว่าผมเล่นคอร์ดดูตัวทำใช่ไหมเล่นแค่ E minor กับ D แล้วกันนะเป็นตัวอย่างเป็นลักษณะนี้ 1 2และ3และ4และทีนี้ไปคอร์ดถัดไป D คู่นี้ลงในจังหวะที่1จังหวะที่1 1ทีนี้ซ้ำลงไปอีกทีนึง2ปล่อยมือ และ3และ4และแล้วก็ไปเริ่มคอร์ดใหม่ก็ใช้เทคนิคเหมือนเดิมใช่ไหม ถ้าเราฝึกแค่2คอร์ดก็ได้เราไว้ฝึกให้เรา แต่จริงๆแล้วตอนแรกเราไม่ควรจะใส่คอร์ดเข้าไปก่อนเพราะว่ามือซ้ายเราจะวางนิ้วบนคอร์ด เกินความจำเป็นใช่ไหมเดี๋ยวเราจะปวดนิ้วเปล่าเพราะว่ามือขวาเรายังไม่ได้เทคนิคเพราะฉะนั้นเราต้องให้ได้มือขวาก่อนนะครับเราสามารถที่จะใช้สายบอร์ดแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็อันนี้1 2และ3และ4และ1 2และ3และ4และ ทีนี้ถ้าเราใส่คอร์ดเข้าไป สมมติว่าผมจะเล่นใน E minor อันนี้ดีกว่าใช้ G ดีกว่ามันจะได้เล่นแบบสายปิดใช่ไหม G แล้วก็ D ทีนี้ อย่างละบาร์แบบนี้ 1 2และ3และ4และทีนี้ไป D 1 2และ3และ4และมันมีแค่นี้นะครับทีนี้พอมันเร็วขึ้นเนี่ยก็เทคนิคนี้เลยก็คือ1 2 3 4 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 1นะ โอเค อันเนี้ยเราสามารถฝึกได้สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านมากเลยนะครับขอให้ โชคดีมีสุขกันทุกคนนะครับ